สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tech by True Digital Podcast Unleash Possibilities Together.
สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับนุ่นเพ็ญศศิธรจำปาพันธ์กับ Tech by True Digital Podcast ที่จะมาเล่าเรื่องราวอัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีให้ฟังกันค่ะ และวันนี้นะคะ นุ่นอยู่กับ Big Team Editor ของ Tech by True Digital ที่จะมาร่วมพูดคุยกับนุ่นด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมบิ๊กโชติ ทวีวัฒนพงศ์จาก True Digital Group ครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการร่วมเป็น Co-host ของ Tech by True Digital Podcast กับคุณนุ่นครับ โดยเรื่องราวของ Podcast ของเราในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของโภชนาการนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็น Tech by True Digital Podcast เนาะ
อือหือ
เรื่องราวของโภชนาการที่เราจะเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะครับผมก็เลยเป็นเรื่องราวของโภชนาการสำหรับ Digital Content ครับ
ค่ะ
ซึ่งหัวข้ออย่างเป็นทางการของ Podcast ในวันนี้เราคือทำความรู้จัก Digital Nutrition เสพ Digital Content แบบได้โภชนาการและสารอาหารเน้นๆครับผม
ใช่แล้วค่ะ Tech by True Digital นะคะ เราก็นำเสนอเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี แล้วก็ Digital Lifestyle มาอย่างต่อเนื่องเนาะบิ๊ก แต่ว่าตอนนี้ค่ะ เราอยากจะชวนคุณผู้ฟังนะคะ ให้ลองทบทวนการบริโภค Digital Content ของตัวเอง ว่าในแต่ละวันเนี่ยได้ใช้เวลาบนสื่อดิจิทัลมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราเสพสื่อประเภทไหนบ้าง แล้วก็มีผลต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจอย่างไรนะคะ เพราะว่า Tech by True Digital Podcast วันนี้นะคะ เราจะพาไปทำความรู้จักกับ Digital Nutrition หรือโภชนาการด้านดิจิทัล บริการเพื่อการจัดการสุขภาพจากการบริโภคสื่อดิจิทัลในรูปแบบใหม่นะคะ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อประโยชน์ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคในการสร้างสมดุลการใช้งานดิจิทัลในระยะยาวนั่นเองค่ะบิ๊ก
ครับผม คุณผู้ฟังก็อาจจะมีคำถามว่า
อือหือ
เอ๊ะ แล้วทำไมต้องมี Digital Nutrition ด้วยนะครับอันที่จริงแล้วการบริโภคสื่อดิจิทัลเนี่ยเปรียบได้กับการเลือกรับประทานอาหารเลยนะครับ
ค่ะ
ที่มีการคิดคำนวณสารอาหารตามหลักโภชนาการ
อือหือ
ดังนั้นการบริโภคสื่อก็จำเป็นต้องมีแนวทางตามแบบฉบับโภชนาการเพื่อจัดการสุขภาพจากการเสพสื่อดิจิทัลที่เหมาะสมเช่นกันครับผม ซึ่งสถิติข้อมูลพฤติกรรมออนไลน์ของ วี อาร์ Social ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับผม พบว่าคนไทยเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้สูงถึง แปดสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลย
ค่ะ
โดยใช้เวลาบนโลกออนไลน์ถึง แปด ชั่วโมงต่อวันนะครับผม รวมถึงยังมีบัญชีโซเชียลแพลตฟอร์มสูงถึง เจ็ด แพลตฟอร์มต่อคนเลยนะครับผม
อือหือ
ซึ่งการใช้เวลาบนโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่องเช่นนี้ก็มีงานศึกษาวิจัยที่ชี้ว่าการบริโภคสื่อดิจิทัลที่มากเกินไปในแต่ละวันอาจจะส่งผลต่อสุขภาพใจ ก่อให้เกิดภาวะวิตกกังวลและซึมเศร้าได้เลยนะครับผม รวมทั้งความกังวลด้านสุขภาพกายเช่น ภาวะเสื่อมถอยของสมองด้านการเรียนรู้และความจำจากการพึ่งพาสื่อดิจิทัลเป็นต้นนะครับผม
ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะต้องถามบิ๊กเนาะ คือเราสองคนเองเนี่ยก็เสพสื่อดิจิทัลทุกวันเนาะ
ใช่ครับผม
ไม่รู้เหมือนกันว่าอย่างที่บิ๊กบอกว่าสถิติเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยใช้เวลาบนโลกออนไลน์ถึง แปด ชั่วโมงต่อวัน ฟังแล้วอาจจะดูเหมือนเยอะ แต่จริงๆแล้วเราไม่รู้ตัวเลยบิ๊ก
ใช
ซึ่งเราสองค่นอาจจะใช้มากกว่านั้นก็ได้ในแต่ละวันเนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับผมเราจึงได้เห็นบริการหลากหลายรูปแบบที่เกิดขึ้นมาเพื่อช่วยปรับวิถีการบริโภคสื่อดิจิทัล
อือหือ ค่ะ
ตั้งแต่การให้คำแนะนำเพื่อจำกัดเวลาการใช้งานอาทิโปรแกรม Screen Time ของ Apple นะครับผม
อือหือ
เพื่อให้เจ้าของเครื่องสามารถตรวจสอบการใช้งานว่าในแต่ละวันเราใช้เวลาไปกับแอปพลิเคชันใดเป็นระยะเวลาเท่าไหร่บ้างนะครับผม
ค่ะ
เพื่อให้เราสามารถปรับเปลี่ยนหรือจำกัดเวลาการใช้แอปต่างๆได้ด้วยตัวเองนะครับผมหรือโปรแกรมการบำบัดอาการเสพติดโซเชียลในบริการให้คำปรึกษาทางจิตวิทยานะครับผม
อือหือ
การทำ Social Detox ง่ายๆด้วยตนเอง
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้นะครับผมมีบริการรูปแบบใหม่ที่ไม่ได้จำกัดความถี่ของการใช้งานดิจิทัล แต่เป็นการบริหารการจัดการบริโภค Digital Content ในวิธีการที่แตกต่างออกไปนะครับผมหรือที่เรียกว่า
อือหือ
Digital Nutrition หรือโภชนาการด้านดิจิทัลนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวคุณนุ่นจะเล่าให้ฟังต่อครับว่า
ค่ะ
Digital Nutrition นั้นคืออะไร
โอเค มาถึงว่า Digital Nutrition คืออะไรนะคะ Digital Nutrition เนี่ยคือโภชนาการด้านดิจิทัลเนาะ ก็คือการจัดการการใช้งานสื่อดิจิทัลของตัวเองนี่แหละ แบบให้มันมีความสมดุลเพื่ออะไร เพื่อสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีในระยะยาวนะคะ ถ้าจะเปรียบง่ายๆเลยค่ะบิ๊ก ก็เปรียบได้กับตารางโภชนาการบนบรรจุภัณฑ์อาหารเนาะ เวลาบิ๊กกินกินข้าวกินขนมถุงขนมอ่ะ
ครับ อ่า ใช่ มันจะมีบอกอยู่
ใช่ มันจะมีอยู่หน้าซองเนาะ ที่จะบอกว่าแคลเซียมเท่าไหร่ โซเดียมเท่าไหร่ คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ แบบนี้ค่ะ ก็คือผู้บริโภคเนี่ยก็สามารถ เขาเรียกอะไรก่อนจะทานอะไรอะ ดูได้ในตารางโภชนาการใช่ไหม ว่าจะเลือกทานมากน้อยแค่ไหน เอ้ย โซเดียมเยอะไปอาจจะไม่กินอะไรเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้น Digital Nutrition ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือผู้บริโภคเนี่ยสามารถเลือกได้เลยว่ากำลังจะบริโภคเนื้อหาประเภทไหน
อื
แล้วมันให้สารอาหารแบบใดต่อร่างกายและจิตใจเราด้วยนี่แหละก็ถึงเปรียบเทียบได้กับตารางอาหารบนบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะคะ
ม ครับผม
ซึ่งคนที่ทำเรื่องนี้เนี่ยเป็นบริษัทที่ชื่อว่า เอ บี ซี Laboratories นะคะ เป็นคนพัฒนาตารางธาตุทางโภชนาการแบบดิจิทัล หรือว่าฉลากโภชนาการแบบดิจิทัลนั่นเอง เพื่อกระตุ้นให้ผู้บริโภคสื่อหันมาสนใจสุขภาพด้านดิจิทัลของตัวเองมากขึ้น เพื่อที่จะสร้างสมดุลการใช้งานดิจิทัลได้อย่างเหมาะสม เพื่อสุขภาพทางกาย พฤติกรรม แล้วก็อารมณ์ที่แข็งแรงขึ้น เมื่อที่จะต้องบริโภคสื่อดิจิทัลนั่นเองนะคะ
อืม
ซึ่งตารางธาตุเนี้ยค่ะบิ๊ก มันก็จะประกอบด้วยกลุ่มอารมณ์ที่เชื่อมโยงกับการทำงานของสารสื่อประสาท ก็จะมีคำถามว่าอ่ะอย่างเช่นคาร์โบไฮเดรตหรือโปรตีนในอาหารเนี่ยเรารู้แหละว่ามันมันมันเกิดจากอาหารประเภทไหนชนิดไหนที่ให้สารอาหารประเภทนั้นๆเนาะแต่สารอาหารประเภทของ
ครับ
Digital Nutrition เนี่ยเขาทำมาจากอะไร เขาบอกว่าเขาพัฒนามาจากการทำงานของสารสื่อประสาทหรือว่า neurotransmitter แล้วก็ฮอร์โมนของร่างกายและกลุ่มที่ไม่ใช่สารสื่อประสาทแต่เป็นส่วนผสมของสารสื่อประสาทนะคะซึ่งเขาเขาประยุกต์เอาประสาทวิทยาหรือว่า neuroscience เนี่ยมาวิเคราะห์กับเนื้อหากับคอนเทนต์บนดิจิทัลแพลตฟอร์มอย่างเช่นวิดีโอ เพลง บทความหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆเนี่ย เมื่อสมมุติว่าบิ๊กดูแล้ว ฟังแล้ว
ครับ
มันกระตุ้นให้สมองของบิ๊กเนี่ยปล่อยสารสื่อประสาทชนิดใดออกมาบ้าง ก็เลยเป็นที่มาของเขาเรียกอะไรตารางธาตุที่เรากำลังจะเล่าให้ฟังนี่แหละ
อืม
นุ่นยกตัวอย่างเนาะบิ๊กอย่างเช่น สมมติว่าเราดูภาพหรือว่าคลิปวิดีโอของเด็กทารก baby หรือว่าแมวอย่างเงี้ย
อ่าครับ อ่า
ร่างกายก็จะผลิตฮอร์โมนที่ชื่อว่าออกซิโทซิน ซึ่งทำให้ความรู้สึกถึงความรัก ความผูกพัน สายสัมพันธ์ ความเชื่อใจ หรือถ้าเกิดว่าบิ๊กแบบกำลังไถดู TikTok แล้วก็ดูคลิปพวกป่าภูเขาทะเลอย่างเงี้ย ร่างกายมันจะผลิตกาบา กาบานี่คือทำให้เรารู้สึกสงบ ควบคุมอารมณ์ แล้วก็รักษาระดับความกังวลได้ดีขึ้น อ่า นี่แหละ เพราะฉะนั้นเรามีแบบเขาเรียกอะไรนะ ตารางธาตุมาละ
อืม
เรารู้แล้วว่าเราดูสิ่งเนี้ย แล้วมันจะให้อะไรต่อร่างกายและจิตใจเราเนาะ หรือสมมุติเราดูหนังแอคชั่นอย่างเงี้ย ร่างกายก็จะปล่อยเทสโทสเตอโรน ที่ส่งผลให้เรารู้สึกแบบแข็งแรง
อ่า
มีกำลังวังชา active อย่างเงี้ยเนาะ
อ่าอารมณ์ร่วม
ใช่ มีอารมณ์ร่วมก็อาจ คือมันเลยสามารถพูดได้ว่าสารอาหารที่เราได้จาก digital content นั้นๆเนี่ย มันมีผลต่อพฤติกรรม ต่ออารมณ์ แล้วก็ต่อสุขภาพโดยรวมของเราจริงๆ ที่เป็นผู้บริโภคคอนเทนต์ค่ะ
อืมก็จริงอย่างที่นุ่นเล่าให้ฟังนะครับผม
ค่ะ พอเล่าให้ฟังแบบนี้มาแล้วเนาะเขาตารางธาตุตอนนี้เขามีทั้งหมดแปดตารางธาตุว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ครับ
อันแรกเลยก็คือ happiness happiness ก็คือความสุขเนาะ เชื่อมโยงกับเซโรโทนินที่ช่วยเรื่องของความสมดุลทางอารมณ์ ความสุข ลดความวิตกกังวล แล้วก็เกี่ยวข้องกับการรับประทานอาหาร แล้วก็ระบบย่อยอาหารด้วย อันที่สองคือ calm calm ก็คือสงบเนาะ เชื่อมโยงกับกาบา เป็นสารสื่อประสาทที่ช่วยรักษาสมดุลในสมอง ลดการกระตุ้นการทำงานของเซลล์สมอง ทำให้ร่างกายรู้สึกแบบผ่อนคลาย สงบ นอนหลับได้ดีขึ้น อันที่สามนะคะ คือ energy เชื่อมโยงกับฮอร์โมนเอนโดฟินนะคะ สารแห่งความสุข ช่วยผ่อนคลาย ระงับความเจ็บปวด สร้างความสุขความพึงพอใจ แล้วก็กระตุ้นความรู้สึกในแง่บวกเมื่ออยู่ในภาวะเครียด อันที่สี่คือโฟกัส เชื่อมโยงกับอะเซทิลโคลีนนะคะ ช่วยเรื่องความจำ กระตุ้นการตื่นตัว ความสนใจและการเรียนรู้ อันที่ห้าคือ motivation เชื่อมโยงกับโดพามีน ที่ทำให้เกิดการแบบตื่นตัวกระฉับกระเฉงมีสมาธิ แล้วก็ไวต่อสิ่งกระตุ้นต่างๆ อันที่หกคือ connection เชื่อมโยงกับฮอร์โมนออกซิโทซิน หรือว่าฮอร์โมนแห่งความรักที่ทำให้เกิดความรู้สึกแบบผูกพัน เชื่อใจส่งผลต่อการเข้าสังคมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันที่เจ็ดคือ strength นะคะ เชื่อมโยงกับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะคะ ก็คือส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ความยืดหยุ่นทางอารมณ์ กระตุ้นความ active พลังงาน energy ความขับเคลื่อนทางเพศ และก็สุขภาพจิตที่ดี
อืม
ส่วนอันสุดท้ายนะคะ มันไม่ใช่สารสื่อประสาทเนาะ แต่เขาเรียกว่า imagination อยู่ในระหว่างการทดลอง
ครับ
experimental medicine ค่ะบิ๊กก็คือไม่ใช่สารสื่อประสาทโดยตรงก็จริง แต่ว่าเป็นส่วนผสมของสารสื่อประสาทหลายตัว ที่ช่วยส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น คือ imagination เนี่ยมันจะเป็นคอนเทนต์จากกลุ่มที่ทำให้เกิดจินตนาการ เกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะบิ๊กเป็นต้นนี่คือ
อ่า
แปด องค์ประกอบในตารางธาตุของ Digital Nutrition ที่เราได้จากการเขาเรียกอะไรเสพสื่อต่างๆอือหือ
อ่าครับผม ถ้างั้นขอถามนุ่นต่อครับว่าพอเรามีตารางธาตุโภชนาการดิจิทัลแล้วเนี่ยมันนำไปใช้งานยังไงครับผม
ค่ะ อ่า ดีเลยคำถามนี้เพราะว่าพอเราเล่าให้ฟังเนาะว่าเหมือนแบบมีคาร์โบไฮเดรตมีโปร่ตีนมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่
แล้วมีแปดองค์ประกอบเนี้ยแล้วมันจะใช้งานยังไงอาจจะนึกภาพไม่ออกนะคะ คือ เอ บี ซี Lab เนี่ยเขาร่วมกับ partner นะคะเพื่อให้ Digital Nutrition เนี่ยสามารถนำไปสู่การใช้งานได้จริง เขาก็เลยพัฒนาโปรแกรมเพื่อที่จะแนะนำวางแผนแล้วก็จัดสรรการใช้เวลาและบริโภค Digital Content ผ่านเครื่องมือต่างๆนะคะผ่านแอปต่างๆเนาะบิ๊กอย่างเช่นนะคะแอปแรกนะคะคือ
ครับ
Mood Rice เป็นแอปที่แนะนำคุณค่าทางโภชนาการของเนื้อหาดิจิทัลแบบเฉพาะเจาะจงให้กับผู้ใช้แต่ละรายเลย คืออย่างนี้ สมมุติว่าบิ๊กเข้าไปในแอป Mood Rice เนี่ยเขาก็จะให้บิ๊กประเมินก่อนว่าอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกปัจจุบันของบิ๊กเนี่ยยังขาด
อืม
โภชนาการแบบไหนอยู่
อ่า
สมมุติว่าแบบบิ๊กอาจจะแบบเออรู้สึกว่าอยากได้ความสงบอยากได้กาบ้าเพิ่มมากขึ้นเขาก็จะแบบว่าอ่ะงั้นฉันแนะนำเลยว่ามีวิดีโอมีเพลงมีเกมสั้นๆที่จะช่วยให้บิ๊กเนี่ยคือได้รับสารอาหารที่แบบช่วยทำให้
อ่า อ๋อ
calm down มากขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้น
ครับผม
หรืออันที่สองนะคะก็คือพัฒนาต่อเนื่องมาจาก Mood Rice เมื่อกี้นี้แหละแต่เป็น Mood Rice หนึ่งพัน เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวม Digital Content วิดีโอนะคะเป็นวิดีโอล้วนๆเลยที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงสุด หนึ่งพัน ชั่วโมงจากดิจิทัลแพลตฟอร์มอย่างเช่น Netflix Vimeo Hulu แล้วก็ Prime Video เนี่ยเขาเขาเอามาแบบเหมือนเป็นจัดเป็น
อืม
playlist เลยอะแล้วก็
น่าสนใจครับ
ใช่ถูกจัดเป็นประเภทตามคุณค่าทางโภชนาการที่ผ่านการตรวจสอบละจากทางนักวิจัยแล้วก็แพทย์ทางประสาทวิทยาว่าเนื้อหาแต่ละชิ้นเนี่ยมันให้ความรู้สึกให้กลุ่มอารมณ์ประเภทไหนอย่างเช่นอย่างที่บอกไปถ้าเกิดสมมติเรารู้สึกแบบวิตกกังวลน่ะก็คลิกเข้าไปในหมวด calm เพื่อที่จะเพิ่มสารสื่อประสาทกาบาเป็นต้นค่ะเมื่อกี้เป็นวิดีโอไปแล้วเนาะ
อ่า
อันถัดมาเป็นพอดแคสต์บ้างชื่อแอป Pillcast นะคะที่รวบรวม Digital Content ในรูปแบบเสียงในรูปแบบพอดแคสต์เป็น playlist ก็เหมือนกันแยกประเภทตามกลุ่มอารมณ์สำหรับเป็นทางเลือกให้กับคนที่แบบอาจจะไม่ได้ชอบดูอ่ะเอออยากจะฟังอะไรเงี้ยก็เลือกเนื้อหาที่มีโภชนาการดิจิทัลให้กับตัวเองได้
ครับ ครับผมก็จากที่นุ่นเล่าให้ฟังก็เรียกได้ว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่ามันเป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถโหลดได้เองด้วยเนาะ
อือหือ ใช่ค่ะ
ครับผมแต่ทางเนี้ยก็อยากทราบเพิ่มเติมว่าไอ้ตัว Digital Nutrition นะครับมันต่างจาก Social Detox อย่างไรครับผม
โอเค เราอาจจะได้ยิน Social Detox กันบ่อยเนาะก็เหมือนแบบว่าใช้
ใช่เลย
detox ใช้โซเชียลเยอะเกินไปเนาะบิ๊กเนาะช่วงนี้เราแบบเออพักบ้างพักบ้าง
ใช่ต้องพักบ้าง
detox บ้างแต่ว่ามันต่างกันจาก Digital Nutrition นะคะเขามีวิธีคิดที่ต่างกันตรงที่ว่าเขาบอกว่า Social Detox หรือว่าการล้างพิษแล้วก็การจำกัดเวลาหน้าจอหรือที่เขาใช้คำว่า less content is great but healthier content is even better นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าอันตรายต่อสุขภาพกายและใจโดยรวมเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณหรือว่าความถี่ในการเปิดรับสื่อดิจิทัลในแต่ละวันนะคะแต่เกิดจากการที่
ครับ
เราบริโภคเนื้อหาตามอำเภอใจพูดง่ายๆเหมือนกินอะ
อ่า
กินกินกินไม่ดูเลยอะ
ใช
ว่าว่าแบบกินอะไรเข้าไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่ากินน้อยลงไม่ได้หมายความว่า
่
สุขภาพจะดีขึ้นแต่กินถูกต้องตามหลักโภชนาการดีกว่า
อ่า
ที่จะทำให้สุขภาพเราดีขึ้น
อ่า
เพราะฉะนั้นเหมือนกันเลย Digital Nutrition ก็คือเหมือนกับแบบ เออ คุณบริ- คุณเลือกได้ว่าคุณกำลังจะบริโภคสื่อประเภทไหนให้กับร่างกาย คุณค่าทางโภชนาการของเนื้อหาดิจิทัลประเภทไหนให้กับตัวเองนี่แหละมันเป็นวิธีคิดที่ต่างกัน
ครับ
ก็คือเหมือนแบบว่า
อืม
เออ ฉันไม่ได้ห้ามนะว่าให้เสพน้อยลง แต่เลือกหน่อยว่าจะเลือกแบบไหนที่จะดูแบบไหนจะฟังแบบไหนประมาณนี้นะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า Digital Nutrition เนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคอย่างเดียวหรอก แต่ว่าผู้ผลิตเองต่อจากนี้ไปอ่ะ คนที่จะเริ่มผลิตคอนเทนต์อะไรก็ตามเนี่ยลงไปยังแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยก็จะสามารถนำฉลากดิจิทัลเนี้ยไปเป็นบรรทัดฐานก็ได้
โอ้
ในการผลิตเนื้อหาเนาะว่าเออฉันอยากเป็น content creator ที่เขาเรียกอะไรไม่ได้ผลิตคอนเทนต์เพื่อความสนุกอย่างเดียว
อ่า
แต่ผลิตเพื่อที่จะทำให้มีโภชนาการที่ดีต่อการที่จะเสพสื่อคอนเทนต์นี้ด้วยนี่มันก็เป็นเหมือนกับการส่งเสริมให้เกิดการสร้างสังคมแห่งการตระหนักรู้ว่าเราจะบริโภค
อ่า อ่า
digital content อย่างเหมาะสม ก็ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพทางกายทางใจที่สมดุลของผู้คนในสังคมด้วยค่ะ
อ่า ดีครับดีมากๆเลยก็ทุกวันนี้นะครับเราก็ไม่อาจปฏิเสธได้เลยนะเพราะว่า
อืม
ชีวิตการทำงานของเรานั้นหรือว่าชีวิตส่วนตัวครับผมก็ล้วนผูกติดอยู่กับดิจิทัลไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะครับผม
ค่ะ อือหือ
การปฏิเสธใช้สื่อดิจิทัลไปเลยนั้นก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่การสร้างสมดุลเพื่อสัมพันธ์ที่ดีต่อสุขภาพกายและใจในระยะยาวนั้นนะครับผมเป็นเรื่องที่เราสามารถเริ่มต้นทำได้นะครับผมเมื่อ you are what you scroll through นะครับเสพสื่ออย่างไรร่างกายและจิตใจเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ อือหือ
ดังนั้นเมื่อจะต้องบริโภคเนื้อหาดิจิทัลในครั้งต่อไปก็อย่าลืมนะครับผมเลือกคุณค่าทางโภชนาการของเนื้อหาดิจิทัลให้กับตัวเองด้วยนะครับผม
ค่ะ ก็ เอ่อ อะไรนะ you are what you eat เนาะ
ใช่
<laughs> เหมือนกัน
อันนี้ อันนี้ you are what you scroll through นะครับผม
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณนุ่นมากนะครับผมที่ให้โอกาสมาร่วมเล่าพอดแคสต์ในตอนนี้และขอบคุณคุณผู้ฟังสำหรับการติดตาม Tech by True Digital Podcast นะครับผมโดยคุณผู้ฟังสามารถติดตามทั้งบทความและพอดแคสต์ที่เป็น Original Content จาก True Digital Group ได้ด้วยการกดติดตามพวกเราทั้งช่องทางต่อไปนี้ครับผมถ้าคุณเป็นคนชอบอ่านนะครับผมสามารถเข้าไปอ่านได้บนช่องทาง Official ของเราทั้งเว็บไซต์นะครับผม ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูดิจิทัล ดอท คอม และ Blockdit True Digital Group ครับผมหรือจะเข้าไปอ่านได้ที่ True ไอ ดี ในหัวข้อข่าววิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ได้เช่นกันครับรวมถึงเรายังมีช่องทางโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook และ LinkedIn ด้วยนะครับผมที่จะคอยโพสต์อัปเดตว่าบทความใหม่ๆของเรานั้นพร้อมให้ทุกท่านอ่านเรียบร้อยแล้วหรือว่าถ้าคุณเป็นคนชอบฟังนะครับผมสามารถรับฟังพอดแคสต์ได้เหมือนในตอนนี้นะครับผมได้ที่ Blockdit YouTube และ Spotify นะครับผมเพียงค้นหารายการพอดแคสต์พิมพ์คำว่า Tech by True Digital Podcast ครับผมอย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมและสำหรับตอนหน้าเรามีเรื่องราวในแวดวงเทคโนโลยีที่น่าสนใจอะไรมาเล่าให้ฟังกันอีกสามารถติดตามกันได้เลยนะครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะ เราสองคนทั้งนุ่นและบิ๊กนะคะ ก็ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับ Tech by True Digital Podcast Unleash Possibilities Together ได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ